สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกกลุ่มสวดคาถามหาจักรพรรดิทุกท่านนะครับ ผมแจ็คนะครับเป็นแอดมินเพจของกลุ่มสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็แชร์เรื่องประประสบการณ์อัศจรรย์ใจนะครับ ผมเองก็ปัจจุบันก็คือรับรับเขียนโปรแกรมนะครับ รับเขียนโปรแกรมที่เชียงใหม่ก็จะมีพวกโปรแกรมขายหน้าร้านโปรแกรมร้านอาหารนะครับ รับเขียนโปรแกรมเชื่อม Facebook เพื่อเชื่อม ไลน์ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมก็มีบ้านหลังเล็กๆขายห้าสิบตารางวาอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มสมาชิกของเราก็เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่ม อ่า YouTube ช่องอดุลย์ศักดิ์ ไชยลังกาก็น่าจะมีคนติดตามประมาณ สามพัน กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็มี มีคนดูประมาณ สองแสน กว่านะครับ ตัวผมตัวผมเองก็สวดคาถามหาจักรพรรดิได้ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าใครที่สวดคาถามหาจักรพรรดิทุกวันติดต่อกันนะครับเกินสามสิบวันเนี่ย เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีนะครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เราอ่ะมีในเรื่องของสมาธินะครับเพราะว่าปัจจุบันอย่างที่ผมเคยเคยบอกไว้ในหลายๆ อี พี ใช่ไหมฮะว่า สวัสดีครับในช่วงของยุคที่ เกี่ยวกับพวกโรคโควิดอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็จะมีความเครียดนะครับ ช่องทางหนึ่งในการสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องทำให้จิตใจของเราอ่ะ มีความสงบมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มบารมีนะครับแล้วก็สร้างสะสมบุญ ซึ่ง ทุกๆเช้านะครับผมก็จะตื่นขึ้นมาประมาณตีห้าก็จะมีการสวดมนต์นะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆเหมือนเราทำวัดเช้านะครับ แล้วก็ร่วมเป็นสะพานบุญในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับสร้างเมรุต่างๆนะครับอันนี้ก็จะพยายามช่วยนะครับ อันนี้เป็นครั้งนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมเองก็ห่างหายไปประมาณเกือบสองสัปดาห์ นะครับเนื่องจากว่า ก็จะพยายามที่จะหาประสบการณ์หรือว่าหาคอนเทนต์ดีๆนะครับมาเล่าสู่เพื่อนสมาชิกนะครับแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆรับฟังนะครับ ว่าว่า ประสบการณ์ในแต่ละครั้งเนี่ยเราเรา เจอปัญหาอะไรบ้างอะไรบ้างหรือว่า เราติดปัญหาในเรื่องของการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยฮะก็จะมีเพื่อน เพื่อนที ก็จะมีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนเนาะก็จะถามว่าเอ๊ะ เรา คือพอเราเริ่มเริ่มทำงานใช่ไหมครับพอเราเริ่มทำเริ่มทำงานเนี่ยพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยทำไมทำไมเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนเนี่ยมันทำไมถึงลดลงนะครับและเราจะมีวิธีการเทคนิคในการหาหาเพื่อนใหม่ยังไงหรือว่าเราจะหามิตรสหาย ที่ดียังไงนะครับอันนี้ก็จะมีคนถามเยอะเลยนะครับว่าการสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูเนี่ย สามารถให้เจอมิตรสหายที่ดีไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังนิดนึงนะครับว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนหลายแบบนะครับมีเพื่อนมัธยมบ้างเพื่อนมหาวิทยาลัยบ้างเพื่อนทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนที่เป็นมิตรสหายที่ดีเนี่ยในในความในความหมายของผมเองนะก็คือสิ่งแรกเลยก็คือหมายว่า หนึ่งก็คือเราเจอเขาครั้งแรกหรือว่าเราพบครั้งแรกเนี่ยอย่างน้อยก็คือต้องเขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยมันเขาเรียกว่าถูกชะตาใช่ไหมฮะ คำว่าถูกชะตาก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งบุญกุศลเคยร่วมกันมาก่อนหรือว่าเคยทำสะพานบุญอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ว่าสำหรับความคิดของผมแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือหมายความว่าการที่เราจะเจอมิตรสหายที่ดีได้เนี่ยเราต้องเลือกให้เป็นก่อนนะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆหลายๆคนว่า คำว่าเลือกคืออะไรนะครับสิ่งแรกเลยก็คือ การสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าใครมีนิสัยยังไงคล้ายเราแบบไหนบ้างนะครับมีความจริงใจกับเราหรือเปล่าเราต้องเลือกให้เป็นนะครับอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ เหมือนกับว่าเที่ยวอย่างนี้นะฮะเราก็จะประสบปัญหาในเรื่องของหนึ่งก็คือต้องต้องไปอยู่ในกลุ่มเที่ยวกับเขาไหมหรือว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่เขามีจิตใจน้อมเข้าสู่ พระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเทคนิคในการดูว่าใครที่เป็นมิตรสหายที่ดีก็คืออย่างแรกเลยก็คือ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรามองเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกชอบหรือเปล่า เราเราคิดว่าเราเราเราชอบเพื่อนคนนี้ไหมอย่างแรกเพราะว่า มนุษย์เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งก็คือการที่เราจะคบใครเป็นเพื่อนอ่ะเราก็ต้องชอบเขาก่อนถูกไหมครับ พอพอเราชอบเขาก่อนปุ๊บเนี่ยเราก็ลองดูจากนิสัยใจคอว่าเขาอ่ะ เป็นคนจริงใจไหมนะครับจริงใจจริงใจเนี่ยคือดูยังไงดูจากการที่ว่าหนึ่งก็คือ เวลาเขารับปากเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าการไหว้วานต่างๆเนี่ยเขาปฏิเสธเราไหมหรือว่าเขาอะทำตามสัญญาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักง่ายๆนะฮะและอย่างที่สองก็คือถ้าสมมุติเราให้คำปรึกษาหรือว่าเรามีปัญหาเรื่องส่วนตัวเนี่ย นะครับอย่างแรกเลยก็คือถ้าเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาจะมีการรับฟังก่อนนะครับก็คือการรับฟังหมายความว่า บางครั้งเนี่ยการเป็นเพื่อนที่ดีนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องคุยทุกเรื่องนะครับบางครั้งก็อาจจะรับฟังปัญหาคือคือตัวเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันคืออะไรวิธีแก้แบบไหนเพราะอย่างเช่นถ้าเป็นคนทำงานแบบ อายุเยอะๆแล้วรุ่น Gen X อะไรเงี้ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าว่าว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ แต่ว่าเขาต้องการเพื่อนที่คอยรับฟังนะครับคอยรับฟังว่าเราอะ มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นสามารถรับฟังเราได้นะครับเกิน อันนี้อันนี้ผมคิดนะคือถ้าเขานั่งฟังเราเกินห้านาทีหรือสิบ สิบนาทีได้นะฮะคนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับถือว่าเป็นเพื่อนที่ยอมรับฟังเรานะฮะส่วนคำแนะนำเขาจะแนะนำในจุดที่ตามประสบการณ์ของเขาว่าอาจจะดีหรือไม่ดีก็ค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดที่สำคัญของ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 เพื่อนนะฮะว่าว่าถ้าเราจะคบเพื่อนเนี่ยสิ่งแรกก็คือเขาต้องยอมรับ ตัวเราก่อนว่าเราเราเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ยอมรับฟังนะฮะอย่างที่สองก็คือถ้าสมมุติว่าเขาให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางด้านคำแนะนำช่วยเหลือทางด้านอย่างอื่นทรัพย์สินอันนั้นก็จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นผล ผลประโยชน์สำหรับเพื่อนที่ที่แตกออกไปละนะครับเหมือนกับว่า ถ้าเรามีเพื่อนที่สามารถช่วยเหลือทางด้านธุรกิจได้อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเรา เราก็มีบุญสำหรับเพื่อนคนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยเพื่อนของผมจะแยกออกเป็นสองแบบก็คืออย่างที่ผมเคยบอก อี พี ว่าบางครั้งเนี่ย เพื่อนที่ดีก็มีในยามที่เราลำบากนะครับเขาก็จะให้ความช่วยเหลือเราแต่ว่าเพื่อนที่ หวังดีประสงค์ร้ายก็มีก็คือก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดปัญหาแต่ก็ ไม่บอกเรา พอเกิดปัญหาแล้วก็ค่อยมาบอกทีหลังนะครับถ้ามีเพื่อนประเภทประเภทแบบนี้เขาเรียกว่าเพื่อนหวังดีประสงค์ร้ายเนาะก็เราก็อย่างที่ผมเรียนว่าเราก็มีสิทธิ์เลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกคบแบบไหนผมเองก็ ก็มีเพื่อนหลายคือจริงๆอะผมรู้จักเพื่อนหลายคน แต่ว่าเพื่อนที่คบจริงๆอะน้อยเพราะหลังๆมาก็เริ่มตัดออกหลายคนแล้วนะครับทำไมทำไมต้องตัดก็คือไม่ใช่ว่าโกรธเขาหรือว่าเกลียดเขานะเจอหน้าก็ทักทายแต่ว่าก็เลี่ยงก็ห่างเงี้ยครับ แล้วก็พยายามหาเพื่อนที่อยู่อยู่ในมิตรสหายที่ดีก็คือหนึ่งช่วยเหลือในกลุ่มอย่างเช่นเพื่อนในกลุ่มของสวดมหาจักรพรรดิหลายๆท่านก็ก็มีจิตใจที่ดีแนะนำในเรื่องของ การทำบุญเรื่องของพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ช่วยเหลือด้านธุรกิจก็มีนะครับอันนี้เราก็ต้องเลือกเองละว่าว่าเราต้องการคบกับเพื่อนเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนแต่หลักๆเลยก็คือหมายความว่า ต้องจริงใจนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวนะครับสิ่งแรกเลยเราก็ต้องชอบเพื่อนคนนั้นด้วยนะครับแล้วก็ ต้องยอมรับฟังเรานะครับแล้วก็ให้คำแนะนำอาจจะไม่ได้ให้คำแนะนำที่ดีนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็แสดงความจริงใจว่าโอเคเขาเขายังเป็นห่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับของการดูเพื่อนก็คือหลักๆเลยก็คือเราก็ต้องชอบเขาก่อนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคือบางคนก็เจอหน้าก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าการสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูเนี่ยก็ช่วยได้นะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็จะมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งก็คือเขาก็ไม่เคยทำบุญเลยนะ ปีหนึ่งทำบุญอยู่สองครั้งเงี้ยฮะพอเราชวนเขาไปทำบุญเราก็เริ่มค่อยๆชวนเงี้ยครับ ค่อยๆบอกว่าเออการทำบุญเนี่ยเป็นการสร้างบารมีในการสะสมบุญอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราเจอในสิ่งที่ดีนะอย่างเช่นการสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูเนี่ยก็จะทำทำให้ มีสายพอหลังๆมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เอาง่ายๆนะครับ พอหลังๆมาเนี่ยก็ เพื่อนคนนี้ผมก็เริ่มเริ่มเข้าวัดละเริ่มมีการทำบุญนะครับเริ่ม เริ่มเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนามากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะโน้มตัวเขานะครับให้เข้าสู่พระพุทธศาสนาซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าใครที่มีปัญหากับที่ทำงานมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับลูกน้อง ทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวมีปัญหากับ ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยฮะถ้าเราสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยเกินสามสิบวันเกินหกสิบวันนะครับแล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรเนาะ เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเงี้ยฮะจากเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย เราก็จะน้อมเข้าสู่พระพุทธศาสนานะครับคือ ที่ผมอธิบายแบบนี้ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนงมงายหรือหรือว่าเชื่อไปตามผมนะครับเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีมันมีหลายบทหลายพุทธคุณหลายความหมายบางท่านก็ชอบสวดพาหุง บางท่านก็สวดพระคาถาเงินล้านนะครับหรือว่าพระคาถาพระโพธิสัตว์พระสุนทรีวาณีก็ได้ครับ หรือสวดพระคาถาชีนบัญชรแล้วแต่เราชอบนะครับแล้วแต่เพราะว่าแต่ละความหมายบทสวด ก็จะมีให้แต่ของผมหลักๆผมก็จะมีพระคาถาในดวงใจผมก็จะเป็นพระคาถา ของหลวงปู่ดู่ก็คือพระมหาจักรพรรดิ แล้วก็พระสุนทรีวาณีที่น้อมเข้าสู่ทำให้เรามีจิตใจน้อมเข้าสู่พระพุทธศาสนานะครับแล้วก็มีพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมก็จะสวดอยู่สาม สามพระคาถาประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่สมาชิกทุกท่านนะครับว่าจะชอบสวดตรงไหน ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าทำแล้วมันมันไม่ได้ทำคือหมายความว่าสิ่งที่ผมแนะนำอ่ะมันเป็นประโยชน์แล้วก็มันไม่ได้สิ่งที่ว่าเออทำให้เราแบบลำบากนี่นะฮะก็อยากให้เพื่อนสมาชิกหรือว่า เพื่อนของเพื่อนสมาชิกหรือว่าครอบครัวลองไปสวดลองไปปฏิบัติดูนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรลองลองปฏิบัติดูนะครับว่า สิ่งที่ผมแนะนำอ่ะเป็นสิ่งที่ดีตัวผมเองก็เมื่อก่อนก็เคยประสบปัญหาด้านชีวิตนะครับ เอ่อเรื่องการทำธุรกิจเรื่องหนี้สินอะไรเงี้ยฮะก็เราเราเองก็เหมือนกับว้าวุ่นใจอะเนาะ แต่พอถึงพอผมมาเริ่มสวดจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้สวดนานนะ ผมเพิ่งมาสวดจริงจังก็คือแค่ประมาณสี่เดือนอะผมรู้เลยว่า เอ่อปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะมีจริงเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะทราบอยู่ว่าผมเองเป็นเจ้าของบริษัทที่เขียนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แน่นอนนะครับเป็นแนววิทยาศาสตร์นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เรื่องนี้นะครับก็ถ้าใครไม่ปฏิบัติใครไม่เห็นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าไงก็คือรู้รู้ด้วยตนเองอะครับ ถ้าถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่ผม แนะนำไปดีไม่ดีขอสมาชิกท่านลองลองปฏิบัติดูนะครับลองลองไปปฏิบัติดูว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการคบหาเพื่อนเทคนิคในการหามิตรสหายที่ดีนะครับยังไงนะครับผมมีช่อง YouTube นะครับชื่อว่าช่องอดุลย์ศักดิ์ ไชยลังกานะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกกลุ่มสวดคาถามหาจักรพรรดิแชร์แชร์ประสบการณ์อัศจรรย์ใจลองติดตามดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีกลุ่ม Facebook ชื่อว่ากลุ่ม คาถามหาจักรพรรดิแชร์ประสบการณ์อัศจรรย์ใจก็จะมีทั้งเพจและกลุ่มนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นธรรมทานผมเองก็ พยายามจะแชร์บุญในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับหรือว่าสร้างเกี่ยวกับเมรุต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับผมแจ็คนะครับรับเขียนโปรแกรมเชียงใหม่นะครับ รับเขียน Mobile and Web Application มีโปรแกรมร้านอาหารขายหน้าร้านร้านทองนะครับโปรแกรม Finance นะครับแล้วก็ของผมเองก็มีบ้านหลังเล็กๆขายที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ห้าสิบตารางวานะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านเข้าธนาคารเข้าแบงค์ได้สองล้านนะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเข้าเข้าธนาคารได้ สองจุดสาม ล้านนะครับเดี๋ยวเรื่องธนาคารผมกับพี่สาวดูให้นะครับ ยังไงก็ขอบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่คอยติดตามนะครับ แล้วก็คอยรับชมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับถ้าผมมีโอกาสหรือว่ามีคอนเทนต์ดีๆที่เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านถามมานะครับว่าการสวดคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่เนี่ยสร้างบารมียังไงนะครับ สวดแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับแล้วแล้วเราเอ่ออย่างน้อยเนี่ยเป็นการสร้างบุญบารมีสร้างกุศลยังไงบ้างนะครับวันนี้ยังไงผมฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับวันนี้ผมขอบคุณมากสมาชิกท่านนะครับสวัสดีครับ